มันคืออะไร
คืออะไร
เรียกว่าอะไร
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 อาจิ้มน้ำจุ่ม
มันจุ่มไม่ได้
มันคืออะไร
คือโน้ตบุ๊ก
ยี่ห้ออะไร
แบรนด์ MSI
ยี่ห้ออะไร
แบรนด์ MSI
อาจุ่มน้ำจิ้มละจิ้มน้ำจุ่มอาจุ่มน้ำ สวัสดีทุกคนป้าอ้วนกลับมาแล้วนะ หายไปเฉิดฉายข้างนอกตั้งนานไอเด็กแอดไว้นะมันทนความดังของป้าไม่ไหว มันก็เลยเรียกป้ากลับมา
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
เฮ้ย ขอโทษขอโทษ เดี๋ยวมันไม่จ่ายตังค์เอาดีๆล่ะ วันนี้จะมารีวิวโน้ตบุ๊ก
ดุดัน ไม่เกรงใจใคร SMI
MSI
เออ นั่นแหละเหมือนกัน
Generation ใหม่ Stealth 15M สเปคดี ดีไซน์เฉียบเท่กว่าใคร
พ่อจ้าป้า
ตัวนี้ใช้ CPU Intel Core i7 1260P รอบนี้ AI ฉลาดกว่าเดิม มันแบ่งสมองเป็น 2 ซีก P Core และ E Core พวกมึงอ่ะใช้สมองกี่ร้อยเซลล์ของพวกมึงอ่ะก็สู้ของมันไม่ได้หรอก ปล่อยให้มันจัดการ นอกนั้นเดี๋ยวมันทำงานของมันเอง รู้ไหมไอ้โง่ การ์ดจอนะเขาคิดมาให้หมดแล้ว ค่าไฟขึ้นใช่ไหมต้องนี่เลย RTX 3060 Max-Q ลงท้ายแบบนี้เขาบอกว่ากินไฟน้อยไงแค่นี้ก็ช่วยลดค่าไฟบ้านพวกมึงได้แล้ว รูปทรงบางเฉียบ น้ำหนักก็เบาเบาข้าวหลามชิดซ้ายไปเลย พร้อมโลโก้ดราก้อน วิบวับวิบวับถือไปไหนก็มีแต่คนมอง
เฮ้ใช่ไหมล่ะ
เปล่าหรอก ลืมรู้สึกกับเกง
เฮ้ ทำอะไรเนี่ยบ้า
อ๋อ หน้าจอมันลื่น 144 เฮิรตซ์จอต่อแยกได้ถึง 3 จอเลยนะ จะเล่นหุ้น จะเล่นเกม จะดูหนังเอ็กก็แล้วแต่พวกมึง สุดยอด เห็นรูนี่ไหม
รู้เยอะ
เริฟอยู่ <laughs> สี่ช่องเนี้ยมันคือที่ระบายความร้อนที่เขาเรียกว่าอะไรวะ
คุณเลิกบูธฮะ
เออ นั่นแหละ มันไม่ร้อนเท่านรกบนหัวพวกมึงหรอก เชื่อกูเนี่ยคีย์บอร์ด กดมันเขาเรียกว่าสเปคตรงสเปคตั้มแม่งเอ้ย ไฟยังกับงานวัด 7K เรื่องภายนอกก็พูดกันมาเยอะแล้ว ลองมาดูภายในกันดูบ้าง พูดไปก็ไม่เห็นภาพ เดี๋ยวมาดูกูดิ ข้างหน้าเขามีรถถัง ระวัง
สู้สู้
รถทุย ไอ้เหี้ยถอยมา เอาตั้งหลักมาเอาเร็วเร็วเร็วยิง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  ใช่เขาไหมเราหรือเขาก็ปาระเบิดเอาหลบที่มึงเดี๋ยวก็ตายหากูตายหาพอดีกัน โอ้เสร็จเลยเคลียร์เว้ยแล้วมึงขับรถยังไงวะตายหาพอดี ติดยศอะไรวะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวตายเพิ่มเดี๋ยวเพิ่มยศให้
จัตวา
เอ้ยยิงเข้าไปรัวรัวไหนอะเจอไหมเรายิงส่งเดชมึง ไม่เห็นมีใครก็ยิงใหญ่เลยเปลืองลูกกระสุนนะเว้ย อ้าวดูดีๆดูดีๆเจอไหมเจอใครไหม อ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนั่นใครวิ่งแป๊บๆพวกเดียวกันป่ะดูสิดูสิ อ่ะใจเย็นใจเย็นลูกค่อยๆไปไปไอ้ยี
ไม่ใช่
ยิงกันเองเหรอวะ เออ ฝากไว้ด้วยนะ โน้ตบุ๊กตัวตึง ไม่ต้องทรงอย่าง bad ไม่ต้อง sad อย่าง boy มึงก็เป็นเจ้าของได้ หาซื้อได้ที่แอดไวซ์ทุกสาขาทั่วประเทศและที่สปปลาว เฮ้ย กูขออีกอย่างหนึ่งช่วยกดติดตาม Facebook YouTube แล้วก็ TikTok ให้มันหน่อยนะ มันจะได้จ้างกูมาเล่นอีก สงสารกูเถอะสาธุ bye bye ไปแล้วนะ นึกถึงไอทีนึกถึงแอดไวซ์จำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียว